เป็นห้องอยู่ชั้น 2 นะครับเลขที่ 154 ห้องเปล่านะครับไซส์อยู่ที่ประมาณ 28 ตารางเมตรนะครับ อันนี้สภาพห้องนะครับคือต้องปรับปรุงพอสมควรนะครับ ต้องมีทาสีใหม่นะครับ วงกบที่คงต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ คอนโดนี่จะห่างจากรถไฟฟ้านะครับประมาณ250 เมตรนะครับ ตรงสถานีพระนั่งเกล้านะครับเป็นคอนโดที่ติดถนนนะครับ ก็สร้างมาประมาณสัก30 ปีแล้ว ส่วนกลางก็เดือนละ600 กว่าบาท650 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นระเบียงที่อยู่ทางทิศตะวันตก นี่จะเป็นสภาพห้องน้ำ เขาต้องปรับปรุงใหม่นะครับทาสีใหม่นะครับเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่